ดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของชาวลัคนาและราศีเมษจะเป็นเช่นไรสามารถติดตามรับชมและรับฟังได้จากคลิปนี้ได้เลยครับครับสำหรับชาวลัคนาและราศีเมษเนาะเราก็จะมาเริ่มต้นเรื่องแรกกันด้วยเรื่องของการงานก่อนเลยนะครับสำหรับการงานของชาวลัคนาและราศีเมษนะครับก็เราก็จะมาดูภพเรือนแรกเนาะในภพเรือนกรรมะนะครับโอ้มีดาวอยู่หลายดวงเช่นกันเนาะก็พอมันมีหลายดวงมันหมายความว่ามันก็จะมีเรื่องราวอยู่หลายๆเรื่องอยู่ตรงนี้นะครับที่มันวุ่นวายนะคนที่กำลังหางานอยู่ก็จะมีตัวเลือกที่เยอะอยู่พอสมควรนะครับอ่ะเรามาไล่เรียงกันทีละดวงเนาะดวงแรกคือดาวเลขหนึ่งดาวพระอาทิตย์นะครับมาจากภพเรือนปุตตะแปลว่าบุตรลูกน้องบริวารแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนาะอ่าใครที่มีตำแหน่งเป็นระดับหัวหน้างานนะครับในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะวุ่นวายกับเรื่องลูกน้องบริวารอยู่สักหน่อยนะในช่วงระยะเวลานี้นะครับมาตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราละแล้วก็ยากลากยาวมาจนถึง ครึ่งเดือนหลังนะครับแต่พอพ้นครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้วุ่นวายในเรื่องนี้แล้วครับผมถัดมามีดาวพระอังคารเลขสามนะครับมาจากภพเรือนมรณะเนาะโอ้ก็ช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะได้มีการเริ่มต้นใหม่นะสูญสิ้นอะไรบางอย่างกับงานนะครับแล้วก็อาจจะได้มีการเริ่มต้นใหม่เนาะมรณะเนี่ยมันแปลว่าสูญสิ้นนะครับแล้วก็เริ่มต้นใหม่เนาะใครที่อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนงานในช่วงระยะเวลานี้นะครับรวมถึงก็อาจจะได้ ได้มีการได้รับโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามาในช่วงระยะระยะเวลานี้ก็ได้นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนทีมเปลี่ยนงานใหม่เปลี่ยนสถานที่ทำงานนะครับเออก็ได้เนาะเช่นกันเนาะถัดมามีดาวเลขหกดาวพระศุกร์มาจากภพเรือนปัตตนิแปลว่าคนรักคู่ครองนะครับก็ช่วงระยะเวลาเนี้ยใครที่มีแล้วนะครับก็อาจจะคนรักคู่ครองก็อาจจะมีการแบบชวนทำธุรกิจมีการร่วมลงทุนด้วยอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับผมถัดมามีดาวพลูโตเป็นดาวประจำตัวท่านเนาะอยู่ในภพเรือนการงานนะครับก็ดาวพลูโตเนี่ยเป็นตัวแทนของตัวท่านนะครับก็คือชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยยังไงก็เป็นคนที่เป็นเดอะแบกของทีมได้รับภาระหน้าที่มีงานเยอะนะเออวุ่นวายกับงานเยอะนะครับแต่ว่าข้อข้อเสียมันคือตรงนี้แหละงานจะเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนึงนะไม่ว่าจะช่วงระยะเวลาไหนนะครับโดยมาตรฐานแล้วก็ถึงแม้ว่าบางช่วงเนี่ยดวงคนอื่นเขาอาจจะได้รับงานเยอะวินาศอะไรอย่างนี้เนาะแต่ท่านเนี่ยจะจะ standard อะ ไม่น้อยแน่ๆได้งานเยอะอยู่ประมาณนึงแน่ๆเออแต่ว่าแล้วก็เอ่อข้อดีของมันนะก็คือถ้าตกงานจะยังไงก็มีตัวเลือกเข้ามาอยู่ตลอดตลอดว่าดาวตัวท่านเนี่ยอยู่ในภพเรือนการงานเนาะข้อดีมันก็อยู่ตรงนี้นะครับลัคนาราศีเมษนะถัดมานะครับเอ่อในมุมเล็งเนาะมีดาวเลขสองดาวพระจันทร์อันนี้ผมขอไม่พูดถึงมากเพราะว่าดาวพระจันทร์เนี่ยสองวันเขาย้ายทีหนึ่งนะครับในมุมตรีโกณก็จะมีดาวมฤตยูเป็นภพเรือนโชคลาภเนาะโอ้การเงินการงานดีเสมอนะชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยอิจฉานะครับเพราะว่ามีดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวโชคลาภเนาะตรีโกณมาถึงไปจนถึงปีเจ็ดสองเลยนะครับก็คือเนี่ยช่วงเนี้ยงานเงินเนี่ยใครที่รู้ตัวอยู่แล้วว่าช่วงนี้หางานหาเงินได้คล่องนะเช่นแบบทำ Affiliate เป็นนายหน้า TikTok หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ถ้า ขยันหาเงินในช่วงเนี้ยไปจนถึงปีเจ็ดสองเนี่ยยังไงก็ได้อยู่แล้วแน่ๆนะเป็นเกี่ยวกับการหาเงินทางเทคโนโลยีนะการต่างประเทศแดนไกลได้หมดเลยนะครับผมก็เป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยวของท่านนะรีบๆนะครับสร้างเนื้อสร้างตัวนะเอ่อพอนอกจากเราจะเขาเรียกว่าอะไรอะนอกจากเราจะดูภพเรือนการงานแล้วนะครับเราก็ต้องไปดูดาวการงานของท่านกันต่อเนาะดาวการงานของท่านคือดาวพระเสาร์เลขเจ็ดนะครับมาอยู่ในภพเรือนลาภะโชคลาภเออมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิงหาคมและก็คือมาจนถึงวันที่สิบประมาณสิบสี่กุมภาพันธ์เนาะวันวาเลนไทน์ก็ให้จำง่ายๆเนาะก็คือโอ้ โชคลาภทางการงานก็ยังอยู่กับท่านอยู่นะตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิงหามาจนถึงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาจนถึงประมาณวาเลนไทน์นะครับแต่ถ้าหลังวาเลนไทน์ปุ๊บเนี่ยเพิ่งมาดูนะตอนแรกเหมือนจะดีนะดาวการงานของท่านเนี่ยจะยกย้ายไปตกวินาศนะมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญนะครับก็โอ้อาจจะหนักหน่อยนะครับทำงานก็ทำได้ด้วยความรับผิดชอบหมดเวลาโปรโมชั่นของชาวลัคนาราศีเมษแล้วนะครับเออเพราะว่าดาวการงานของท่านจะตกวินาศงานจะหนักงานจะเหนื่อยแล้วก็ความผิดพลาดจะเกิดขึ้นสูงนะให้ระมัดระวังให้ดีนะครับโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานนะเออเพื่อนร่วมงานระมัดระวังนะหลังวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับผมระมัดระวังเลยนะใครที่กำลังหางานสมัครงานอยู่ช่วงนี้ช่วงเนี้ยช่วงครึ่งเดือนแรกของกุมภาพันธ์เป็นช่วงที่ยังได้งานอยู่นะครับให้รีบคว้าเอาไว้เลยเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยหลังสิบสี่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยจะหนักจะเหนื่อยนะจะหางานยากขึ้นนะครับถัดมานะก็มีแค่นี้เลยนะครับในวันมีนิดเดียวช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวพระเสาร์อยู่กับดาวเลขแปดดาวพระราหู มาจากภพเรือนการเงินเนี่ยขอให้จบภายในวันที่สิบสี่นะการเงินการงานก็ยังดีอยู่นะครับเลขสี่ดาวพระพุธมาจากภพเรือนอรินะมันอาจจะมีโชคลาภทางการเงินของเรื่องการเงินการงานอยู่บ้างนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มากเออไม่ได้สมดั่งใจเท่าที่ควรเพราะดันมีดาวอริอยู่นั่นเองนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมษช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยนะในหลังวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยโอ้โหระมัดระวังให้ดีนะครับใครที่กำลังหางงหางานอยู่ต้องเร่งสปีดตัวเองนะภายในครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะครับเพราะว่าถ้าหลังวาเลนไทน์ปุ๊บท่านจะไม่มีโอกาสแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อมาเป็นเรื่องการเงินของชาวลัคนาและราศีเมษนะครับการเงินเราก็จะต้องไปดูในภพเรือนกระดุมพระเนาะมีดาวโชคลาภอยู่ตรงนี้อย่างที่พูดไปตั้งแต่เรื่องการงานแล้วนะครับก็คือเป็นคนที่มีโชคลาภทางการเงินอยู่พอสมควรนะเออโดยเฉพาะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆนะเออถ้าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยก็เน้นให้ไปซื้อ <laughs> ลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับเออก็จะดีนะหรือว่าการต่างประเทศนะเออลงทุนทำอะไรก็เกี่ยวกับหุ้นต่างประเทศอะไรแบบนี้แหละนะครับหุ้นเทคโนโลยีอะไรประมาณนี้แหละจะได้โชคลาภมาจากการเงินทางนี้นะครับในมุมเล็งไม่มีดาวอะไรเนาะในมุมตรีโกณก็จะมีดาวเลขหนึ่งดาวพระอาทิตย์มาจากภพเรือนปุตตะนะครับเออก็ช่วงนี้เนี่ยครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันกระจายงานให้ใครที่เป็นระดับหัวหน้านะมันกระจายงานให้กับลูกน้องนะคือก็จะนำพาเงินทองมาให้กับตัวบริษัทของท่านตัวท่านได้ดีนะครับอันดับต่อมาดาวพระอังคารเนาะอาจจะได้เงินก้อนอะไรบางอย่างนะครับเออในเดือนนี้นะจากจากตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมและจากที่ทำงานนะครับอาจจะเป็นโบนัสอะไรต่างๆหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามีดาวมรณะอยู่นะครับบางท่านนี่อาจจะถูกเลิกจ้างอะไรประมาณนี้ก็มีนะเออถัดมามีดาวมรดกเออมรดกได้ด้วยเช่นกันนะจากการคงคนตรงคนตายอะไรประมาณนี้อะไรอีกล่ะหรือว่าอาจจะมีการใช้จ่ายเงินไปกับอุปกรณ์อะไรที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของท่านชำรุดก็ได้นะเออถัดมามีดาวเลขหกดาวพระศุกร์มาจากภพเรือนปัตตนิแปลว่าคนรักคู่ครองใครที่เออมีธุรกิจอะไรร่วมกันกับคนรักคู่ครองเนี่ยก็อาจจะมีการใช้จ่ายเงินลงทุนเพิ่มหรือซ่อมแซมอะไรก็แล้วแต่นะครับในช่วงระยะเวลานี้เนาะเออตั้งแต่มกราคมไปจนถึงประมาณวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับอันดับสุดท้ายมีดาวพลูโตเนาะก็ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยเออในช่วงระยะเวลานี้นะครับก็ถ้าอยากได้เงินได้งานที่มันสมหวังยังไงแล้วมันก็ดีอยู่นะครับการเงินมาจากการงานที่ดีนะเออได้เรื่อยๆนะครับยกเว้นหลังวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยดาวการงานของท่านยกไปอยู่วินาศเนี่ยเออเนี่ยลำบากใจแล้วอ่ะช่วงนี้ก็กอบโกยให้ได้เยอะเยอะๆนะครับถัดมานอกจากเราจะดู เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูดาวภพเรือนการเงินแล้วเราก็ต้องไปดูดาวการเงินของท่านกันบ้างนะครับดาวการเงินของท่านคือดาวเลขแปดดาวพระราหูตกลาภะโชคลาภก็จะมีโชคลาภทางการเงินนั่นเองเนาะเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคเนี่ยได้หมดเลยนะมีดาวการงานอยู่ด้วยนะเออตั้งแต่กุมภาเอ้ยตั้งแต่ปลายเดือนสิงหามาจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ก็คือวันที่สิบสี่เนี่ยขยันทำงานถึงจะได้เงินได้ทองมากเลยทีเดียวนะมากกว่าคนอื่นด้วยนะแต่ต้องขยันนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยอืมมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะต้องรีบกอบโกยให้ได้นะครับดาวเลขสี่ดาวพระพระพุธอืมในช่วงนี้คือช่วงก่อนหน้านี้ขยันแล้วอาจจะได้เงินนะแต่ช่วงนี้มันดันมีดาวอริอยู่นะอาจจะไม่ค่อยได้นะครับเสียอย่างเดียวเลยนะครับในวันที่ในวันที่แปดกุมภาพันธ์จะมีดาวพระศุกร์นะภพเรือนปัตตนิมาอยู่ตรงนี้นะก็มีโอกาสเสียเงินเสียทองไปกับคนรักคู่ครองนะครับคือแล้วก็โอ้ช่วงลืมไปใครที่มีบุตรแล้วเนี่ยช่วงระยะเวลานี้ก็มีเกณฑ์ครึ่งครึ่งเดือนแรกเนาะมีเกณฑ์เสียเงินไปกับบุตรก็ได้นะครับบุตรเนาะในเรื่องของการลงการเรียนนะที่มันมากสักหน่อยนึงแบบปุบปับที่มันต้องเป็นรายจ่ายที่เราไม่ได้แพลนไว้นะครับอืมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการเงินของชาวลัคนาและราศีเมษครับต่อมาเป็นเรื่องของความรักเนาะเดี๋ยวผมจะเล่าถึงคนที่มีคู่แล้วก่อนเพื่อไม่ให้สับสนนะครับถัดไปก็จะเป็นคนโสดนะครับคนที่มีคู่แล้วในภพเรือนปัตตนิไม่มีดาวอะไรอยู่ตรงนี้เนาะในมุมเล็งก็ไม่มีตีโกนก็ไม่มีถือว่าเออนิ่งๆนะแต่เราก็ต้องไปดูดาวคนรักคู่ครองของท่านกันบ้างดาวคนรักคู่ครองของท่านตกภพการงานเนาะช่วงนี้ก็คนรักคู่ครองสนใจเนี่ยแต่ช่วงการงาน <laughs> เรื่องงานนะเออไปจนถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับหลังจากนั้นก็อาจจะเบาบางลงไปบ้างนะครับก็เข้าใจเขาหน่อยนะถ้าเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องการงานเป็นหลักนะครับเออแบบบางคนบางท่านอาจจะน้อยใจอะไรประมาณนี้เออก็ก็ให้รู้เอาไว้ว่าว่ามันเป็นกระแสดาวเนาะถัดมามีดาวเลขสามอันนี้แค่ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดนะเออมีดาวพระอังคารเลขสามมีดาวมรณะเอออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเอออาจจะมีการพลั้งเผลอพูดว่าเลิกกันไหมอะไรอย่างเงี้ยหลุดปากไปเนี่ยชัวร์ <laughs> ชาวลัคนาราศีเมษเออไม่ควรนะครับมีดาวเลขหนึ่งดาวพระอาทิตย์มาจากภพเรือนปุตตะนะครับก็โอ้ช่วงนี้นะระมัดระวังการแท้งลูกนะครับเอ่อรวมถึงอาจจะช่วงขึ้นเดือนแรกนะเออไม่ใช่ช่วงต้นเดือนแรกหรือปลายเดือนมกราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีลูกปุบปับก็ได้นะครับเอออาจจะมีลูกปุบปับภูโตภูโตภูโต มีความเป็นไปได้นะครับมาถัดมานอกจากเราจะดูภพเรือนไอ้ภพเรือนปัตตนิแล้วนะครับโอ้ยภพเรือนปัตตนิเมื่อกี้ยังดูไม่ไม่หมดนะผมไปดูเมื่อกี้มันเป็นดาวของภพเรือนปัตตเอ้ยเป็นดาวของคู่ครองนะที่ผมดูไปเนี่ยเออแต่ก็เล่าไปหมดแล้วแหละนะอ่ะพอมาหลังวันที่แปดกุมภาพันธ์กันเลยดีกว่านะครับหลังวันที่แปดกุมภาพันธ์คนที่มีคู่แล้วนะครับก็ ช่วงระยะเวลาเนี้ยก่อนวันวาเลนไทน์อ่ะถ้าถ้าถ้าช่วงวันที่เก้าถ้าใครกำลังตัดสินใจลงทุนทำอะไรกับคนรักคู่ครองอยู่เนาะทำธุรกิจอะไรบางอย่างเนี่ยก็จริงๆช่วงนี้ทำได้ได้ได้เลยนะเออทำได้เลยถือว่าดีเนาะแต่ขอให้จบก่อนวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับก่อนวันวาเลนไทน์นะเออแล้วก็มีดามีดาวเลขแปดดาวพระราหูมาจากภพเรือนการเงินคู่ครองของคุณก็ยังเป็นตัวโชค <laughs> ตัวลาภอยู่นะเออคนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยเชื่อเขาไว้นะเออเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยให้เชื่อเชื่อคู่ของท่านไว้ดาวเลขสี่ดาวพระพุธก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแต่ว่าทะเลาะเบาะแว้งกันก็จะได้ผลสรุปที่มันดีขึ้นเนาะเออช่วงนี้หลังวันที่สิบสี่เนี่ยเออมีเกณฑ์ที่จะได้บุตรสูงนะใครที่แบบฝันว่าอยากจะมีลูกนะช่วงนี้คุณมีแน่นะครับหลังวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นู่นนะแต่ระวังการแท้งด้วยนะโอ้มีทั้งดีและก็ร้ายปนกันนะครับอันสุดท้ายดาวเลขห้าดาวพระพฤหัสการเดินทางไกลนะก็ตั้งแต่ช่วงปลายปีนะไปจนถึงเนี่ยครึ่งเดือนครึ่งปีแรกเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยมักจะนัดกันนะกับคนรักคู่ครองไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดดูนะเป็นเป็นช่วงที่แบบเอออยู่ดีๆก็อยากจะเที่ยวอยากจะเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะแบบอาจจะเป็นทริปในแนวแบบเพื่อนเพื่อนฝูงนี่แหละชวนว่าแบบเอ้ยจัดทริปไปไหมเอาคู่ของคุณเอาคู่ไปด้วยเอาแฟนไปด้วยนะคนที่มีคู่แล้วเอาแฟนไปด้วยอาจจะเป็นจะเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวก็เป็นกลุ่มนึงชวนอีกกลุ่มนึงชวนอะไรประมาณนี้นะครับเออชาวเมษเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะโดนชวนไปเที่ยวบ่อยนะ เออโดนโดนให้ชวนแบบให้คู่ครองไปเที่ยวด้วยบ่อยนะครับนอกจากเราจะดูคนที่มีคู่แล้วเราก็ไปดูคนโสดกันบ้างนะครับคนโสดในช่วงนี้ก็เออมีดาวอะไรมาดาวอะไรมาเล็งไหมมีดาวตีโกนก็ช่วงนี้อาจจะเจอคู่จากการไปเที่ยวเนาะแต่ว่าอายุเยอะนิดนึงนะ <laughs> ไปเที่ยวในที่นี้คือไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศแดนไกลนะคนโสดนะไม่ใช่ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์นะเอออาจจะถูกใจคนที่มีอายุนิดนึงนะครับเจอคู่ที่มีอายุนิดนึงเนาะจากการไปเที่ยวท่องเที่ยวเดินทางนะครับเออในที่ทำงานก็ได้นะในที่ทำคู่ในที่ทำงานเนี่ยถ้าดีเลยนะจะเป็นครึ่งเดือนแรกนะจริงๆก็มาสักพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ประมาณปลายสิงหาแล้วถ้าเจอคู่ในที่ทำงานที่เป็นคนขยันเนี่ยอันนี้ให้คู่ละแต่ถ้าผ่านพ้นวันที่สิบสี่วาเลนไทน์ไปเนี่ยไม่มีแล้วนะโอกาสนี้นะ <laughs> ถัดมามีดาวเลขแปดดาวพระราหูมาจากภพเรือนการเงินก็ก็มักจะเจอผู้ที่มีเงินมีทองด้วยเช่นกันนะครับแต่อาจจะอาจจะดูอะไรเทาๆหน่อยนะดูดีๆนะ <laughs> แต่อาจจะเป็นคนเทาๆหน่อยนะเออเทาๆนี่หมายถึงกับธุรกิจสีเทาอ่ะการพนันอะไรเงี้ยรวยมาจากสิ่งนั้นหรือเปล่าระมัดระวังนะแต่ถ้ารวยด้วยด้วยออนไลน์การค้าขายออนไลน์เป็นนายหน้า TikTok เอออะไรอย่างเงี้ยว่าดีนะครับดาวเลขสี่ดาวพระพุธมาจากภพเรือนอลิเออแต่ช่วงนี้ แต่ช่วงนี้มันก็มีสิทธิ์เจอแต่ว่ามันก็ยากหน่อยนะแบบอาจจะคลาดคลาดแบบอาจจะเจอแล้วแต่แบบลืมขอเบอร์ติดต่ออาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยหรือว่ามีแลกคอนแทคอะไรกันแล้วแต่เขาไม่ติดต่อมาอะไรประมาณนี้นะครับถัดมาเอ่อ นอกจากเราจะดูเขาเรียกว่าอะไรดูภพเรือนคู่ครองเนาะเราก็ต้องไปดูดาวคู่ครองของท่านกันบ้างดาวเลขคู่ครองของท่านคือดาวพระศุกร์เลขหกเนาะในช่วงแรกเนี่ยคุณอาจจะเจอ เนื้อคู่ในที่ทำงานนะเอออาจจะเป็นลูกน้องก็ได้นะหรือว่าอายุน้อยกว่าคุณก็ได้เออถ้าคนในที่ทำงานนะครับพลูโต เออก็มีสิทธิ์เจอคนในที่ทำงานช่วงมกรานะไปจนถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับแต่ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยแนะนำให้คบกับคนที่มีอายุน้อยกว่านะมีความเป็นเด็กถึงแม้อายุน้อยกว่าแต่มีความเป็นเด็กนะเออมีสิทธิ์เจอคนสไตล์นี้สูงนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้แหละนะต่อแล้วก็เน้นย้ำอีกทีนะจะพบกับคู่ครองจากการเดินทางครับเออประมาณนี้ครับผมต่อไปเรื่องสุดท้ายเรื่องสุขภาพเนาะชาวลัคนาราศีมีนเอ้ยราศีเมษคือช่วงนี้ไม่มีอะไรนะเออช่วงนี้เหมือนจะดีนะอาจจะปวดท้องนิดนึงไงปวดลิ้นปี่ไส้ระวังท้องช่วงท้องนะช่วงท้องแถวลิ้นปี่เนี่ยระมัดระวังสุขภาพในช่วงนี้แบบนี้ระมัดระวังมีดบงมีดบาดมีดบาดนะอุบัติเหตุนะครับของมีคมนะครึ่งเดือนแรกก็ยังจะเป็นช่วงท้องระบบขับถ่ายอยู่นะครับเออก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับสุขภาพของชาวลัคนาราศีเมษครับ